รอบนี้มาญี่ปุ่นตั้ง2อาทิตย์แต่วันนี้เป็นวันที่รู้สึกพิเศษที่สุดใครมา Takayama แนะนำว่าต้องมาที่นี่ให้ได้ ข้างในก็เป็นเหมือนบ้านที่ถูกแปลงเป็นร้านคาเฟ่เล็กๆ พอมานั่งที่โต๊ะคุณป้าก็เอาผ้าห่มมาให้แกบอกข้างนอกมันหนาว ดูดิแค่เริ่มต้นก็รู้สึกอบอุ่นแล้วก็ประทับใจแล้วอะการตกแต่งในร้านอาจจะดูงงๆนิดนึงแต่ก็ถึงบางอ้อพอคุณป้าบอกว่าเคยเป็นเกอิชามาก่อน
Playing 三味線。
นี่ไงมีรูปให้ดูด้วย ปัจจุบันก็ยังเป็นครูสอนเกอิชารุ่นใหม่ๆ คุณป้าชื่อมามิโยะอายุ 72 แล้วไม่น่าเชื่อยังดูแข็งแรงมาก ที่นี่ก็จะมีขนมทั้งโมจิ พาเฟ่ผลไม้เครื่องดื่มง่ายๆ พวกชากาแฟมีอาหารด้วยนิดหน่อย และเท่าที่เห็นคุณป้าแกโซโล่เดี่ยวเองทั้งหมดเลย ทั้งรับออเดอร์ทำเครื่องดื่มทำขนม แต่ที่อยากให้ดูจริงๆ คือความ entertain ความน่ารักของคุณป้าแก friendly สุดๆ เดี๋ยวดูแกป้อนขนมไอตัวดีมันด้วย
อ๋อ
あ
อืมありがとう。
แล้วอยู่ดีๆใช่ปะคุณป้าก็จับเข้าคลาสตีกลองเฉย จริงจังแค่ไหนแค่ไหนเรียกจริงจัง
締め太鼓。
และจะสนุกคนเดียวไม่ได้ค่ะ คุณป้าบอกไม่ต้องน้อยใจได้เรียนทุกคน อันนี้ฉันก็ได้เล่นเครื่องเล่นอะไรไม่รู้
ぺったんこやと音が。
ส่วนคุณป้าก็ไปเอาชามิเซนเป็นเครื่องสายของญี่ปุ่นลักษณะคล้ายพิณมาเล่นด้วยกัน
コンチーチー。
นี่ก็นัดแนะซ้อมกันได้อยู่พักหนึ่งมาดูเดี๋ยวจะเล่นจริงละ สภาพก็คือเละเทะมั่วสุดๆ ไม่เข้าจังหวะใดๆ แต่มันสนุกมากมีความสุขมาก คือจะตีผิดตีถูกคุณป้าแกให้กำลังใจเต็มที่เป็นสายซับที่แท้ทรู แต่เท่าที่ดูก็พอรู้แล้วเนอะว่าใครคือจุดอ่อนของทีม สุดท้ายคุณป้าเลยบอกให้ฉันลองสลับไปตีกลองเผื่อจะดีขึ้น
トンヤトントン、オッケーオッケー。上手。
โอเค พอเริ่มจับทางได้มาลองดูกันหน่อยว่าคราวนี้รอดไม่รอด
めでたの。トトン、オッケーオッケー。上手上手。すごいうまいよな。
ทุกคนว่าไงรอบนี้ผ่านไหม คุณป้าบอกสึกโก้ยเลยนะ แต่เห็นแอบเกาหัวเบาๆ พอฟอร์มวงกันเสร็จคุณป้าแกให้พักกินขนมแป๊บนึงเป็นชิราทามะใน fruit salad แล้วก็ถั่วแดงกวน จะคล้ายๆโมจิ texture นุ่มๆหนึบๆ ส่วนจานที่ราดคินาโกะอันนี้คุณป้าให้เป็น complimentary กินเสร็จแล้วก็เข้า session โอริกามิต่อ แอบคิดในใจจะหาประสบการณ์แบบนี้จากคาเฟ่อื่นคงไม่มีแน่นอน ตั้งแต่เดินเข้ามาเล่นดนตรีกินขนมพับกระดาษ คือใช้เวลาแค่ครึ่งชั่วโมง แต่มวลความสุขมันเยอะมาก และถ้าถามว่าประทับใจอะไรที่สุดก็คงเป็นความเอาใจใส่ของคุณป้าที่ดูแลพวกเราเหมือนเป็นลูกเป็นหลานจริงๆ อ่ะแล้วก็พับเสร็จแล้วทีแรกก็ไม่คิดว่าหน้าตาจะเป็นแบบนี้สุดท้ายออกมาน่ารักมีกระดิ่งใส่มาข้างในด้วย ได้ของที่ระลึกกลับบ้านไปอีก ส่วนค่าเสียหายวันนี้มีแค่ค่าน้ำกับขนมที่สั่งแค่นั้นเลย วันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งวันที่ประทับใจมาก ถ้ามีโอกาสได้มา Takayama อีกก็จะแวะมาเล่นกับคุณป้ามามิโยะซังอีกแน่นอน อยากให้ลองมาสัมผัสกันดูอันนี้เรียกว่ามาถึง Takayama ชัวร์